นี่คือแก้วสแตนเลสนะครับ มันมีชื่อว่า Grilltide Grilltide ชื่อสวีเดนของ ikea เนี่ยอ่านค่อนข้างยากนะ ผมก็อาจจะอ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยไว้ด้วยเนาะ ชื่อ Grilltide นะผมอ่าน กลินทีเดอ่ะแก้ว mug สแตนเลสนะครับ ขนาด 33 ในเว็บเขาเขียนว่าเซนติลิตรนะครับ เซนติลิตร ก็ถ้าเทียบเป็นมิลลิลิตรก็คือเอา 10 คูณเข้าไปก็จะกลายเป็น 330 มิลลิลิตร330 มิลลิลิตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นแก้ว mug เล็กๆ น่ารักน่ารัก เอาไว้กินกาแฟตอนเช้าได้นะครับ จุดเด่นมันก็คือที่ผมชอบเลยคือหูตรงนี้ นะเพื่อนเห็นไหมว่ามันสามารถแบบห้อยแบบนี้ได้เลย เนาะใครมีพวกตะแกรงพวกที่ตากจานอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไปห้อยได้เลย 2 อัน นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างน่ารักแล้วก็ดีไซน์มัน มินิมอลตามแบบของ ikea เนาะแบบนี้เลย นะครับ ข้อสังเกตมันก็ไม่ค่อยมีนะ ก็อาจจะมีแบบว่ามันอาจจะเล็กไปสำหรับเพื่อนๆบางคนเนาะแต่สำหรับผมคิดว่าเอาไปกินกาแฟตอนเช้าอ่ะก็คือดีเลย นะครับ และที่สำคัญคือราคามันนี่แบบว่าโอ้โหหนึ่งใบแดงมีทอนอ่ะก็คือราคา 99 บาทนะครับ ได้ 2 อันแบบนี้ เลย ถ้าใครแบบว่ามีเพื่อนเยอะก็ซื้อไป 2 กล่อง 2 กล่องก็เท่าไหร่อ่ะ200 ทอน 2 บาทนะครับโอ้ก็คือแบบว่าอย่างถูกแล้วก็ดีมากผมเอาไปใช้แล้วไปกินกาแฟตอนเช้านะครับ ในคลิปที่แล้วใครติดตามอยู่ก็สามารถไปดูได้นะครับคลิปขึ้นบ้านใหม่ของผมนะฮะก็คือใช้เจ้าแก้ว mug ของ ikea นี่แหละ Grintide นี่แหละ ในการกินกาแฟนะครับ ก็คือน่ารักมากแขวนได้ด้วย ขนาดก็กำลังพอดีนะครับ ใครที่ อยากได้ของสวยๆ แล้วก็ถูกๆ ก็เจ้านี่เลย Grintide 99 บาทได้ 2 ชิ้น ไปดูของอย่างต่อไปนะครับ